โอ้ยกำลังเหนื่อยเลยเป็นไงน้องสวัสดีครับผมสองคมบางกอกระยนต์มีรายการวันที่ ยี่สิบหก นี้ เจอกับทางด้านของศักดิ์ศรีแม็กเจ็ดเจ็ดหรือว่า เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด
ครับผม
เป็นไงบ้างครับความพร้อมเห็นว่าต่อยน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เลย
ครับ
น้ำหนักนี้เป็นไงน้อง
พอดีครับพอพอดีครับ
โอเคนะ ก่อนหน้านี้เห็นเราต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด หรือว่า
ไม่ผมทำไม่ได้ไอ้แม็กนัมอันนั้นแม็กนัมครับ
อ๋อ พี่จำสับสนใช่ไหมอ๋อคือน้ำหนักเราเลยใช่ไหมหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบ
<laughs> ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด
เสนอไปร้อยสามสิบถึงสามสองครับ
อ๋อ อ๋อก็คืออยู่ในเวทเก่งของเราเลยเป็นไงบ้างครับกลับไปชกในรายการเพชรยินดีครั้งแรกรู้สึกไงบ้างตื่นเต้นไหม
ครับผม ก็ โอเคครับเต็มให้เต็มที่ครับ
ตื่นเต้นเนาะ ให้เต็มที่
ครับผม
ร่างกายเป็นไงครับไฟนี้
ก็ ก็เริ่มเริ่มเริ่มเร่งแล้ว
เริ่มเร่งแล้วนะ
ครับผมแต่ก็ไม่ดีเหมือนเดิม <laughs> ปีนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วครับ
ไม่ได้มาเดิน <laughs> เท่าไหร่แล้วอายุปีนี้เท่าไหร่น้อง ยี่สิบเจ็ดโอ้ยี่สิบเจ็ดก็ยังไปได้อีกหลายปี
ว่าจะสักยี่แปด
อืมอีกสักปีสองปี
ครับผม
ดูร่างกายตัวเองก่อนว่าไหวไหมใช่ไหมแต่แต่ไฟนี้ไหวแน่นอน
ครับผม ไหวครับ
ศักดิ์ศรีจุดเด่นเขาคืออะไรที่เราที่เราดูเนี่ยก่อนนะที่จะเจอกันเรามองว่าเขาจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกกังวลบ้างครับ
ไม่เขาเป็นมวย มวยมวยมวยเตะป่ะครับมาจะมวยแข้ง
อืม มวยแข้งแหละมวยแข้งหลักเหลี่ยม
ครับผม ครับ
มีอะไรไป สู้กับเขาครับ
ติดไล่ติดติดตัวครับ
เดินติดเบียร์ติดอย่างเดียวตามสไตล์
ครับผม ครับ
คิดว่าเอาอยู่ไหมครับไล่จนไหมห้ายกนี้ไล่จนไหม
เอาอยู่ ครับ
จนนะ
ไล่ไล่ถ้าไล่แค่เป็นต่อครับเป็น
อ๋อโอเค
ตามมาไล่บ้าง
เดินเดินไล่จนเป็นต่อแล้วเดี๋ยวให้คุณมาไล่ผมบ้าง
<laughs> ใช่ครับ
โอ้แสดงอย่างนี้มั่นใจมาก
ครับ
กระดูกไม่เป็นรองอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่รอเชียร์เราหน่อยครับน้อง
ช่วยตามเชียร์นะครับผมก็เต็มที่ครับ สู้สู้ครับ
เอาละครับศึกมวยมันสนั่นเมืองวันอังคารยี่สิบหกนี้ครับรอดูครับเป็นยังไงขอบคุณมากครับน้องขอโชคดีครับ
ครับ ครับผมครับผมครับ